สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนนะคะ โดยเฉพาะ6/2ที่ไม่ได้มาเรียนวันนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจนะคะ คุณครูสอนหนังสืออยู่แล้วแม้ว่าหนูจะไม่มาโรงเรียนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะสอนหนูต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราพูดกันในเรื่องของการถ่ายทอดวรรณกรรมท้องถิ่นใช่ไหมจำได้ไหมที่คุณครูให้หนูทำชิ้นงานคือแผ่นพับนะคะ การถ่ายทอดวรรณกรรมท้องถิ่นเนี่ยก็มี3ลักษณะของการถ่ายทอด ลักษณะที่1นั่นก็คือการถ่ายทอดประเภทการเล่านิทานจำได้หรือเปล่า การถ่ายทอดประเภทการเล่านิทาน ลักษณะประเภทที่2ก็คือการขับลำวรรณกรรมในที่ประชุมชนก็คือที่ที่มีคนอยู่เยอะๆนะคะ ประเภทที่3นั่นก็คือการละเล่นและการแสดงพื้นบ้านนะคะ3ประเภทนี้เป็นการถ่ายทอดวรรณกรรมท้องถิ่นที่เราเรียนกันไปแล้วในชั่วโมงที่ผ่านมา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ คุณค่านะคะของวรรณกรรมท้องถิ่นต่อสังคมค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะ เล่มนี้นะคะ วรรณกรรมท้องถิ่นเล่มนี้ นะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือไปที่ หน้าที่9นะคะ หน้าที่9เปิดได้ยังเอ่ย ในอดีตนะคะ เราจะมีสถานที่หนึ่งที่เป็นสถานที่ที่เรามักจะใช้เป็นศูนย์กลางในการเจอกัน เราเนี่ยไม่ว่าจะเกิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็น วัยแต่งงานนะคะ วัยที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ หรือ ในช่วงอายุที่ต้องตายไป เกิดแก่เจ็บตายพูดง่ายๆนะคะ เราก็ใช้สถานที่นี้เนี่ยเป็นหลัก นั่นก็คือวัดนั่นเองนะคะ ในอดีตเนี่ยเราใช้วัดเป็นศูนย์กลางนะคะ ในทุกกิจกรรมของคนไทยนะคะ โดยเฉพาะคนไทยศาสนาพุทธเนี่ย ก็จะใช้วัดเป็นศูนย์กลางนะคะ นอกจากใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการทำพิธีกรรมต่างๆแล้วเนี่ย เรายังใช้วัดเป็นแหล่งรวบรวมความรู้นะคะ หรือภูมิปัญญาต่างๆของคนในท้องถิ่นใช่ไหม ถ้าเกิดนักเรียนที่เคยไปวัดโพเนี่ยก็จะเห็นว่าที่วัดโพเนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าบันทึกตำราแพทยศาสตร์ของการนวดแพทย์แผนไทยไว้นะคะ เหมือนกับเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกเลยที่บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการนวดแพทย์แผนไทยไว้นะคะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ในอดีตเนี่ยเราก็ใช้วัดเนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมความรู้แล้วก็ภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นของแต่ละที่นะคะ คนไทยเนี่ยทุกภาคเลยนะคะ สามารถเรียนรู้วรรณกรรมท้องถิ่นของจังหวัดตัวเองเนี่ยได้จากวัดเป็นหลักนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะคะ นอกจากจะเป็นวรรณกรรมท้องถิ่นแล้วเนี่ยยังเป็นการแสดงการเล่นพื้นบ้านนะคะ หรือ วรรณกรรมนะคะ ทั้งมุขปาฐะแล้วก็เป็นการบอกเล่านะคะ หรือ วรรณกรรมลายลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็ใช้วัดนะคะ เป็นสถานที่หลักๆในการรวบรวมบันทึกแล้วก็ถ่ายทอดเผยแพร่นะคะ วรรณกรรมท้องถิ่นนะคะจึงมีอิทธิพลนะคะแล้วก็มีคุณค่านะคะต่อสังคมต่อคนในท้องถิ่นนั้นๆมากมายซึ่งคุณค่าของวรรณกรรมท้องถิ่นต่อสังคมด้านที่หนึ่งนั่นก็คือ คุณค่าต่อศิลปะการแสดงพื้นบ้านค่ะซึ่งเป็นคุณค่าที่ได้รับอิทธิพลตรงๆเลยนะคะเพราะว่าการละเล่นแล้วก็การแสดงพื้นบ้านของทุกที่เนี่ยย่อมสัมพันธ์กับท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นของตนเองค่ะไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรมที่เป็นวรรณกรรมแบบเล่าปากต่อปากหรือว่าที่เราเรียกว่ามุขปาฐะหรือว่าเป็นวรรณกรรมลายลักษณ์นะคะ การแสดงพื้นบ้านเนี่ยค่ะสิ่งหลักๆเลยก็คือมุ่งความบันเทิงนะคะมุ่งให้คนที่เข้ามารับชมหรือว่ารับดูเนี่ยนะคะรับฟังเนี่ยนะคะได้ความบันเทิงใจนะคะแก่ผู้ชมกลับไปเช่นอะไรบ้างเช่นการขับร้องเพลงนะคะของพ่อเพลงแม่เพลงนะคะ หรือการเล่านิทานนะคะที่ผู้เล่าเนี่ยก็ต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินผู้ฟังก็อยากได้ความบันเทิงกลับไปนะคะ หรือ นะคะหรือฉันทลักษณ์นะคะหรือเรื่องราวต่างๆที่ นำมาใช้นะคะในการ ถ่ายทอดนะคะส่วนใหญ่ก็มุ่งเพื่อความบันเทิงนะคะ วรรณกรรมท้องถิ่นเนี่ยมีคุณค่าแล้วก็มีอิทธิพลต่อการขับร้องแล้วก็การ ละเล่นพื้นบ้านต่างๆมากมายนะคะการขับร้องก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการขับลำนะเช่นหมอลำนะคะที่เราจะพบกันมากในภาคอีสานนะคะหรือการละเล่นเพลงเรือนะคะเพลงเกี่ยวข้าวเพลงอีแซวของภาคกลางนะคะเพลงซอนะคะของภาคเหนือนั่นเองค่ะ การแสดงต่างๆของแต่ละภูมิภาคนะคะที่มีอิทธิพลโดยตรงเลยจากวรรณกรรมท้องถิ่นก็เช่นละครนอกนะคะละครนอกกับละครในมีความแตกต่างกันละครนอกก็คือละครที่แสดงนอกวังนะคะผู้แสดงเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงโดยมากจะเป็นผู้ชายนะคะการแสดงก็จะไม่ได้หรูหราสวยงามเน้นความตลกโปกฮาความบันเทิงนะคะส่วนละครในเนี่ยก็จะแสดงกันในวังนะคะตัวละครที่แสดงจะเน้นความ สวยงามประณีตผู้แสดงมักจะเป็นผู้หญิงเป็นหลักนะคะ อะไรอีกนอกจากละครนอกละครในแล้วนะคะ ก็ยังมี ละครชาตรีซึ่งเราได้รับอิทธิพลมาจากภาคใต้นั่นเองนะคะหรือหนังสดหรือว่าละครเวทีนั่นเองนะคะ แล้วก็ลิเกของทางภาคกลางค่ะละครซอแล้วก็ลิเกไตของทางภาคเหนือที่ชั่วโมงที่แล้วเราได้พูดคุยกันในเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ มโนราหนังตะลุงของภาคใต้ก็ถือว่าเป็น ศิลปะการแสดงที่มีผลต่อ ที่วรรณกรรมท้องถิ่นที่มีผลต่อศิลปะการแสดงโดยตรงนะคะ ต่อไป ข้อที่2นะคะคุณค่าด้านที่2ของวรรณกรรมท้องถิ่นนั่นก็คือคุณค่าต่อการอธิบายความรู้ความเป็นมาของชุมชนแล้วก็เผ่าพันธุ์ค่ะนิทานพื้นบ้านเรื่องท้าวแสนปมนะคะหรือเรื่องพญากงพญาพานเนี่ยมันเป็นตำนานนะคะเล่าความเป็นมาของสถานที่นั้นๆเช่นพญากงพญาพานก็เป็นการเล่าตำนานความเป็นมาของจังหวัดนครปฐมนั่นเองแล้วก็จังหวัดราชบุรีนะคะถ้าเกิดเรา เรียนรู้ไปลึกๆเนี่ยเราจะรู้ว่า ภายในวรรณกรรมท้องถิ่นเนี่ยเป็นการจดบันทึกเรื่องเล่าตำนานความเป็นมาของชุมชนของเผ่าพันธุ์ของเราหรือของท้องถิ่นของเราเนี่ยได้อย่างมากมายนะคะ หรือนิทานเรื่องขุนบรมนะคะเรื่องปฐมมูลนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นตำนานของชาวอีสานนะคะ เมื่อกี้เราได้ของภาคกลางไปแล้วเนาะแล้วก็ภาคอีสานนะคะ แล้วต่อมาเราไปดูภาคเหนือกันบ้างว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ โหลโลกปิดพัดลมให้คุณหน่อยค่ะเสียงมันเข้าใหม่ ภาคอีสานภาคเหนือนะคะภาคเหนือเช่นตำนาน15ราชวงศ์นะคะตำนานพระเจ้าเจ็ดตนนะคะล้วนแล้วแต่เป็นที่มาของชุมชนชาวเหนือทั้งนั้นเลยถ้าอยากรู้ว่าเหนือมีที่มาความเป็นไปเป็นมายังไงก็ลองไปหาดูนะคะและต่อไปค่ะในภาคใต้นะคะเราเนี่ยยังไม่พบหลักฐานที่อธิบายความเป็นมาของตำนานท้องถิ่นเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนนะคะเหมือนกับภาคอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดเราอยากรู้ความเป็นมาบวกกับความสนุกเพลิดเพลินนะคะครูแนะนำเลยว่าวรรณกรรมท้องถิ่นหลายเรื่องนะคะนอกจากให้ความสนุกสนานแล้วเนี่ยก็ยังบอกที่มาตำนานนะคะของท้องถิ่นชุมชนนั้นๆได้เป็นอย่างดีต่อไปข้อที่3ค่ะ คุณค่านะคะของวรรณกรรมท้องถิ่นต่อสังคมข้อที่3นั่นก็คือเป็นสื่อกลางในการจูงใจให้ชาวบ้านนิยมไปวัดเมื่อสักครู่ครูก็บอกแล้วว่าในอดีตเนี่ยเรามีวัดเป็นศูนย์กลางเนาะนะคะชาวไทยในอดีตเนี่ยนิยมไปวัดนะคะ ครูอัดคลิปสอนอยู่ค่ะ นะคะตอนนี้ก็คือเหตุการณ์ในห้องก็คือมีนักเรียนเนี่ยประมาณ 5-6 คนเนี่ยมานั่งในห้องแล้วก็เสียงก็ดังนิดนึงต้องรบกวนนักเรียนด้วยนะคะเอาล่ะเข้าเนื้อหาของเรานะ ในอดีตนะคะเราจะใช้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางเนาะในการ เดินทางไปทำกิจกรรมต่างๆไปร่วมพิธีกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบวชลูกแต่งหลาน เกิดแก่เจ็บตายใช้วัดเป็นศูนย์กลางทั้งหมดนะคะ ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรก็จะไปที่วัด รวมถึงวรรณกรรมท้องถิ่นด้วยนะคะ จึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยนิยมเดินทางไปวัดค่ะ นอกจากนิยมไปวัดเพื่อไปศึกษาแล้วเนี่ยก็ยังไปฟังธรรมนะคะ เพราะเชื่อว่าการฟังธรรมหรือฟังนิทานนะคะ จะได้รับอานิสงส์สูงนะคะ ความเชื่อเหล่านี้ก็สืบทอดกันมานะ ปรากฏถึงปัจจุบันที่เวลามีการเทศน์มหาชาติ มีเทศน์ต่างๆเนี่ยชาวบ้านหรือคนไทยส่วนใหญ่ก็นิยมจะไปฟัง เพราะว่าเชื่อว่าจะได้รับ อานิสงส์ส่วนบุญนะคะตามไปด้วยนะคะ และต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นะคะ คุณค่าข้อที่ 4 ก็คือมีอิทธิพลนะคะ แล้วก็มีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิตของชาวบ้านค่ะ วรรณกรรมท้องถิ่นส่วนใหญ่นะคะ จะมีแก่นของเรื่องเนี่ยอิงเกี่ยวกับหลักธรรมของพระพุทธศาสนาเนาะ นิทานส่วนใหญ่หรือวรรณกรรมส่วนใหญ่ก็จะสอนเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ซึ่งก็เป็นแก่นของทางศาสนาพุทธอยู่แล้วนะคะ เช่นการเทศน์นะคะ ในนิทานชาดกหรือว่าการอ่านธรรมนิทานนะคะ ก็จะปลูกฝังเกี่ยวกับการทำความดีละเว้นความชั่วนะคะ แล้วก็มีการสอดแทรกความบันเทิงไปด้วยนะคะ คนที่ฟังเนี่ยก็จะเกิดความเลื่อมใสความศรัทธานะคะ เพราะเชื่อว่าฟังแล้วเนี่ยจะได้รับอานิสงส์บุญนะคะ แถม ยังจะได้เขาเรียกว่าความสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยนะคะ คุณค่าความเชื่อนอกจากเรื่องของการทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วเนี่ยมันสะท้อนต่อการดำเนินชีวิตของคนอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ ความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดของคนนะคะ แล้วก็การยอมรับว่าคนทุกคนเนี่ยต้องเผชิญกับทุกขเวทนานะคะ ซึ่งมันเป็นผลมาจากการกระทำของเราในอดีตชาติ เราจึงควรละเว้นการทำไม่ดีในชาตินี้นะคะ เพื่อให้เราพบเจอสิ่งดีๆในชาติต่อไปหรือชาติปัจจุบันให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะมีอิทธิพลนะคะ หรือว่ามีอานิสงส์ต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคมเป็นอย่างมากเลย แล้ววรรณกรรมท้องถิ่นเรื่องอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคน เช่น นิทานเรื่องย่าสอนหลานนะคะ ปู่สอนหลานนะคะ ซึ่งเป็นของภาคอีสาน หรือพลอสอนโลกนะคะ ธรรมดาสอนโรคนะคะ ซึ่งเป็นของภาคเหนือ สามารถไปหาอ่านได้นะคะ ใน Google มีแน่นอน ต่อไปอิทธิพลข้อที่ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ มีอิทธิพลแล้วก็คุณค่าต่อศิลปกรรมพื้นบ้านค่ะ วรรณกรรมท้องถิ่นนะคะ มีอิทธิพลต่อศิลปกรรมพื้นบ้านอย่างไรนะคะ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นวรรณกรรมท้องถิ่นที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะคะ หรือว่าพระพุทธศาสนานะคะ หรือว่าชาดกต่างๆ เพราะว่าเราจะเห็นได้จากภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่มีการวาดตกแต่งตามพระอุโบสถนะคะ หรือวิหารต่างๆเนี่ยที่นิยมที่จะวาดภาพเกี่ยวกับชาดกหรือว่าทศชาตินะคะ10 ชาติก่อนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยจะมา เกิดเป็นพระเวสสันดรนะคะ แล้วก็เกิดมาเป็น เจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็ตรัสรู้เป็นองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ มีอะไรบ้างเราก็จะไปเรียนรู้กันได้ตามฝาผนังโบสถ์ได้เลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้จากวัดสำคัญต่างๆในหลายวัดเลยนะคะ ในภาคกลางหรือแทบจะทั่วประเทศเลยจะมีภาพเขียนฝาผนังโบสถ์เหล่านี้ไว้นะคะ ในภาคเหนือก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปกรรมพื้นบ้านนะคะ มากมายนะคะที่มันสะท้อนไปที่ ศิลปะ นะคะ วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะนะคะ เช่น ศิลปะพื้นบ้านในการนำนิทานที่ปรากฏอยู่ในชาดกเรื่องเล่าศาสนาพุทธนะคะ 50 ชาตินะคะของปัญญาสชาดกนะคะ มาเขียนไว้ตามฝาผนังเช่นกัน เรื่องอะไรบ้างนะคะ เรื่อง สุวรรณหอยสังหรือว่าสังทองนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะพบได้ที่วัดสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ หรือคันธกุมารนะคะ ที่เราสามารถพบได้ที่วัดภูมินทร์นะคะ จังหวัดน่าน หรือว่า พุทธประวัตินะคะของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเราสามารถไปเที่ยวชมได้ที่วัดลำปางหลวงจังหวัดลำปางนั่นเองค่ะ ถ้าภาคอีสานและภาคอีสานมีอะไรบ้างนะคะ ภาคอีสานส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมนำวรรณกรรมท้องถิ่นมาเขียนเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังเช่นเดียวกับทางภาคกลางแล้วก็ภาคเหนือที่ผ่านมานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทศชาตินะคะ ชาติกำเนิดของพระพุทธเจ้าก็เขียนเรื่องราวประกอบไว้ที่ฝาผนังโบสถ์นะคะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของสังสินชัยนะคะ ที่สามารถพบได้ที่จังหวัดนครพนมนะคะ ที่วัดฝั่งแดงนะคะ หรือภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่องพระรักพระรามนะคะ ที่วัดหนองบัวนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ หรือถ้าเกิดใครอยากจะไปเที่ยวปักธงชัยนครราชสีมานะคะ ก็มีภาพจิตรกรรมเรื่องพระเวสสันดรให้เราไปได้รับชมกันนะคะ สวยงามมาก ส่วนภาคใต้นะคะ นิยมเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังค่ะ โดยนำเรื่องพุทธประวัติและก็ทศชาติมาเขียนเช่นกันนะคะ โดยเราสามารถพบภาพวาดเหล่านั้นเนี่ยได้ที่จังหวัดสงขลานะคะ ที่วัดมัชฌิมวาสนะคะ หรือที่ วัดพระบรมธาตุที่จังหวัดพระนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนใหญ่เนาะเราสรุปได้ว่านะคะ เรื่องราวส่วนใหญ่ที่ เป็นวรรณกรรมท้องถิ่น สะท้อนมาเป็นศิลปกรรมพื้นบ้านส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาหรือตำนานเกี่ยวกับพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมาวาดหรือมาเขียนกันที่โบสถ์นะคะ โดยใช้วัดเป็นศูนย์กลางค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะ กล่าวโดยสรุปคุณค่าของวรรณกรรมท้องถิ่นนะคะ จะประกอบไปด้วย 5 ด้านหลักๆนะคะ ก็คือคุณค่าด้านศิลปะการแสดงพื้นบ้านค่ะ ด้านที่2ก็คือคุณค่าด้านการอธิบายความเป็นมาของชุมชนและเผ่าพันธุ์ว่า เราที่อยู่ในท้องถิ่นนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ มีสาเหตุ ความเชื่อว่ามีที่มาอย่างไรก็สามารถไปหาอ่านได้ที่วรรณกรรมท้องถิ่นของตนเองนะคะ แล้วก็เป็นสื่อกลางในการจูงใจให้คนนิยมไปวัดนะคะ ไปอ่านไปฟังไปดูนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับวรรณกรรมท้องถิ่นของบ้านตัวเองนะคะ แล้วก็มีอิทธิพลและมีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิตของชาวบ้าน เพราะวรรณกรรมท้องถิ่นนอกจากจะสอนให้คนเนี่ยมุ่งทำดีได้ดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังสอนเกี่ยวกับการทำดีก็ละเว้นความชั่ว การประพฤติปฏิบัติตัวนะคะ แฝงไว้ด้วยนะคะ และข้อสุดท้ายนั่นก็คือ มีอิทธิพลและก็คุณค่าต่อศิลปกรรมพื้นบ้าน ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะคะ ที่ เราเนี่ยนิยมเขียนไว้ตามฝาผนังโบสถ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับคุณค่าแล้วก็วรรณกรรมท้องถิ่นต่อสังคมนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเนี่ยเราจะมาพูดเกี่ยวกับรูปแบบแล้วก็เนื้อหาของวรรณกรรมท้องถิ่นกันสำหรับชั่วโมงนี้ไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนความรู้แล้วก็ทำแบบทดสอบนะคะ หลังคลิปวิดีโอนี้ด้วยชั่วโมงนี้ครูไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ